สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเซียงยาพาเลาะนะครับเด้อ ครับ ก็มีแนวทางจากปู่ 72 แหละครับ ครับ เพิ่งได้ส่งตัวเลขมาเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขของปู่ 72 แหละครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าเขาเลขวิ่งอยู่ครับ วิ่งเพิ่นให้ 4 กับ 5 ครับ ก็เข้างามๆของเพิ่นแหละครับ เลขของเพิ่นมางามครับ ครับ งามตลอด เลขบ่หลายตัวละครับ เลขน้อยๆ ครับ ปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ ปล่อยให้ครับ เป็นงวดต้นปีเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็อยู่ในตลาดนะครับเด้อ ครับ ผมมาหาซื้อข้าวซื้อของครับ ในตลาดนี่ละครับ ในเมืองอุดรล่ะครับ ครับ ก็ได้มาซื้อของไปหาขายแล้วครับ ครับ ตามภาษาเนาะครับเนาะ หาอยากหากินครับ ตามภาษาพ่อค้าครับ ส่วนมากก็สิอยู่ทางบ้านนอกล่ะครับ หลายครับ ก็เข้ามาในเมืองก็เป็นบางเทื่อล่ะครับ บางเทื่อบางทีเนาะครับเนาะ ก็เข้ามาในเมืองครับ บ้านก็อยู่ในเมืองครับ มีครับ ครับ บ้านอยู่บ้านนอกก็มีอีกหลังหนึ่งครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่พุ้นล่ะครับ ครับ ทางช่องก็เป็นคนมักไร่มักนา มักท่งมักท่าเนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่คือตลาดล่ะครับ ตะกี้ก็เต็มไปหมดล่ะครับ เรื่องนี้เขาเจ้าก็รื้อเนาะครับเนาะ ครับ ก็เหลือแต่ต้นมะพร้าวต้นเดียวขอรออยู่นี่ครับ มาซอยกันพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ สิไปรอดบ่งวดนี่ครับ เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเนาะครับ ทางตลาดเขาเจ้าสิได้สร้างได้แปลงหยังก็บ่ฮู้จัก แต่ว่าสิเหลือบ่ บ่ฮู้จักคือกันว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ก็สิเหลือบ่เหลือครับ ถ้ามันเหลือ ทางช่องเซียงยาก็สิได้ลงให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ ครับ เหลือต้นเดียวนี่แหละครับ ครับ ลุ้นๆไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขปู่ 72 เพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆครับ เลขบ่หลายตัวครับ เลขตารางก็งามๆคือกันล่ะครับ เลขตารางของเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ก็สิได้ไปหาหม่องลงเลขลงเบอร์ให้ FC เบิ่งแหละครับ ตอนนี้ครับ ครับ ไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ สู้ไปนำกันเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ขอไลค์หนึ่งก็เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อครับเด้อครับ สู้ไปนำกันครับ ฮักแพงกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ สำหรับผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อ บาดนี้ครับ หาหม่องเหมาะๆกัน ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อบาดนี้นะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ รถก็หลายเนาะครับเนาะในตลาดคือว่าล่ะ ครับกันอยู่ในตลาด ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดเมืองทองแหละครับ ครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ สำหรับปู่ครับ72ครับเพิ่นได้ส่งมาเนาะครับเนาะ สำหรับปู่72งวดที่แล้วครับ เพิ่นได้ส่งเป็นตัวเลขมาก็งามครับ เลขเพิ่นงามงามครับครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ครับบ่แน่ครับ จับเบิ่งเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับ งวดนี้ งวดที่แล้วครับวันที่30ธันวาคม66แล้วครับเพิ่นให้มาบนล่าง ก็4กับ5แล้วครับ มันออก544เนาะครับเนาะ เลขที่ออก544 91ครับสำหรับเลขตารางของเพิ่นก็เข้าเป๊ะแล้วครับ9119เนาะครับเนาะจับเอาก็ได้ครับ9119ครับ4554ครับเป็นเลขวิ่งของเพิ่น งามครับปู่72นะครับเด้อฝากไปน้ำครับ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ เพิ่นได้ส่งมาทางโทรศัพท์แหละครับ โทรศัพท์เนาะครับ ทางช่องก็บ่ค่อยได้ไปหาเพิ่นปานใด เพราะว่า ก็ ยากงานครับ หาซื้อของไปขายเนาะครับเนาะ หาอยากหากินแต่ละคนก็บ่คือกันครับ ครับบางเที่ยบางที่ก็ไปขอนำเพิ่นครับไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นครับ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำปู่ครับ ปู่เพิ่นก็เมตตากรุณาล่ะครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับปู่72ครับ ที่ได้ คิดฮอดคิดถึงทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ส่วนมากก็สิไปเอาครับทางช่องเชียงยาพาเลาะกับเจลำไยล่ะครับไปเอานำกันเนาะครับเนาะครับ เพราะว่าเคยเที่ยวทางนั้นครับ ครับอันนี้เป็น ของปู่72ครับเลขตารางเพิ่นให้มา451290ครับอันนี้เป็นชุดที่แล้วนะครับเด้อเอาไปจับเบิ่งชุดงวดนี้ก็ได้ครับเพราะว่างวดนี้ก็อาจสิมาเนาะครับเนาะครับ92 24จังซี่นะครับ25จังซี่ครับ ก็25 24จังซี่ครับเอาไปจับเบิ่งครับสำหรับปู่72นะครับ ก็เป็นเลขตัวเก่าแหละครับเพิ่นให้มาตัวเก่าชุดเก่าก็ชุดเก่าก็ เพิ่นว่า เปลี่ยนตัวเลขเป็นเก้าเท่านั้นแหละครับ เนาะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นเป็นเก้าครับ ครับแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ ครับสำหรับเลขชุดเก่านะครับเด้อครับ ฝากไว้นำแน่ชุดเก่าก็ได้ครับครับเอาชุดใหม่มาเบิ่งบัดนี้ครับ เอาชุดใหม่มาเบิ่ง ชุดใหม่เลขตารางทั้ง ผมก็ได้เบิ่งไว้แล้วครับเลขตารางมันเป็นตัวเก่าครับเลขตารางของ ปู่72เป็นสูตรเก่าของเพิ่นครับ สำหรับเลขตารางเพิ่นครับ เป็นตัวเก่าแหละครับแต่ว่าเพิ่นจับมาครับผิดเพี้ยนได้จักหน่อยครับ นะครับเนาะ สำหรับเลขตารางของปู่72 อันนี้เป็นชุดนั่นนะครับเนาะครับเลขตารางเพิ่นเด้อครับเด้อ ปู่72ครับ งวดประจำวันที่ 17แหละครับเนาะ17 17 มค 67แหละครับ เป็นปู่72นะครับเด้อครับสำหรับเลขตารางเพิ่น เลขตารางปู่72ก็มีอันเก่าล่ะครับผมว่าแม่นอันเก่าตัวเดียวกันแต่ว่ากลับหัวกลับหางซื่อๆเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มา9 90 90เดี๋ยวครับเบิ่งตัวเลขเพิ่นครับ90 90 1 1 2 4 4 5ครับ มาในลักษณะนี้ครับ เลขตารางเพิ่นครับ นี่ครับเลขตารางของเพิ่นก็ตัวเก่าครับผมว่าครับ เพิ่นสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นครับ เลขวิ่งของปู่เพิ่นให้มาครับ เพิ่นให้เป็นเก้านะครับเนาะ9กับ0ครับ จับคู่มาให้ครับจับคู่เพิ่นจับคู่มาก็มี02เลข3ตัวครับ0 2 7 0 2 7 0 1 5ครับอันนี้เป็นชุดของ ปู่72ครับ เลข2ตัวประกาศมาชุดเก่าแล้วครับก็มี1 4 1 5แล้วก็25ครับ ก็ตัวเก่าเฮาก็อยากเอาชุดเก่าก็ได้ครับ เอาชุดเก่าก็ได้เด้อครับเด้อครับ ก็ ผมก็ว่ามันชุดตัวเก่าแหละครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเด่นมาให้ตัวเก่าเด้อครับเด้อครับเก่าก็จับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ทันอยู่เนาะครับเนาะ ผมว่าแม่นตัวเก่าล่ะครับ ครับ เนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดวันที่ 30 อันนี้เป็นงวดวันที่ 17 ครับ ชุดใหม่ครับ ชุดใหม่นี่ครับ เอาแคปหน้าจอชุดใหม่ไว้ก็ได้ครับ ชุดเก่าก็ยังเปิดเบิ่งในคลิปก็ได้นะครับเด้อ ครับ ทางช่องเชียงยาก็ได้ลงปู่อยู่ครับ ครับ สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดของปู่ 72 แหละครับ เพิ่นให้วิ่ง 9 กับ 0 นะครับเด้อ ครับ สำหรับเลขตารางเพิ่นก็ชุดเก่าล่ะครับ 9 0 1 2 4 กับ 4 5 เนาะครับเนาะ 41 45 25 สำหรับเลขสองตัวนะครับเด้อ สามตัว ชุดนี้ก็บนล่างไปโลดครับ ของปู่ก็คือเก่าแหละครับ ติดบนล่างไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ เลยครับเด้อ ครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ ครับ สุขๆ หมานๆ นำกัน ลอตเตอรี่นะครับเด้อ หาเบิ่งลอตเตอรี่เอาครับ สำหรับเลขปู่ 72 ครับ ครับ ชุดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าครับ ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ 9119 ครับ เพิ่นให้มาบนล่าง 4 กับ 5 ครับ ยืนยันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ สำหรับผู้มักครับ ถ้าผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องเชียงยาก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ ครับ การพนันก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งผู้ละใบสองใบก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อโชคเพื่อหมานครับ ใส่ปีใหม่เป็นงวดแรกครับ ปู่ว่าเป็นงวดแรก เปิดงวดแรกนะครับ ครับ สำหรับปู่ 72 นะครับเด้อ ครับ เพิ่นให้มาสองงวด สามงวดแล้ว ครับ แต่เข้าพรรษาพุ้นล่ะครับ เพิ่นให้มาครับ ครับ มีหลุดอยู่สองเทื่อล่ะครับ ครับ สำหรับปู่ 72 นะครับเด้อ ฝากไว้นำแน่ครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงามๆ ครับ ครับ ก็สิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นล่ะครับ นำปู่ 72 ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ ครับ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามครับ สำหรับตัวเลขของปู่ 72 ก็ลูกหลานก็ขออนุญาตนะครับเด้อครับ งามๆ เลยครับเด้อครับ สำหรับปู่ 72 นะครับเนาะ ครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ครับ ครับ โรคภัยไข้เจ็บก็หายไปครับ ปี 67 นี่ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ